สวัสดีครับเหรียญที่ระลึก5บาทนะครับเรายังคงอยู่กัน อย่างต่อเนื่องกับเหรียญที่ระลึก5บาท ในวันนี้ผมมีเหรียญที่ระลึก5บาท ปีพุทธศักราช 2524 นะครับเป็นเหรียญที่ระลึก100ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพ นะครับของ รัชกาลที่6นะครับเป็นการครบรอบ100ปีนะครับเพื่อเป็นการ เทิดพระเกียรตินะครับ จึงมีการผลิตเหรียญที่ระลึกนะครับณวโรกาสสำคัญนี้นะครับ โดยภาพที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ เป็นด้านหน้าของเหรียญที่ระลึก5บาทนะครับปีพุทธศักราช 2524 นะครับโดยด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ นะครับรัชกาลที่6 ซึ่ง ด้านหน้าเหรียญนะครับจะเขียนมีอักษร มีข้อความว่ามหาวชิราวุธนะครับอีกด้านหนึ่งมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ เหรียญนี้จัดเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับนักสะสม เหรียญ นะครับเพราะเป็นหนึ่งในเหรียญที่ระลึก5บาท ที่น่าจะเก็บสะสมเอาไว้นะครับเอาไว้ให้คนรุ่นหลังดูนะเพราะว่าแทบจะหา ยากแล้วนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนี้เดี๋ยวผมจะพลิกกลับไปดูด้านหลังนะครับว่าด้านหลัง เป็น รูปสัญลักษณ์อะไรนะครับด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นตาสัญลักษณ์มหาวชิราวุธ นะครับ แล้วก็มีข้อความนะครับข้อความ วงรอบนะครับของเหรียญนะครับข้อความว่าที่ระลึก100ปีแห่งวันพระบรมราชสมภพนะครับ1โทษทีครับ1 มกราคมนะครับ2524นะครับด้านล่างจะมี ข้อความระบุราคานะครับชนิดราคา5บาทนะครับเป็นราคาหน้าเหรียญสามารถใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับทุกประการ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับอย่างที่บอกไว้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับสำหรับนักสะสม ที่ชื่นชอบเหรียญกษาปณ์นะครับโดยเฉพาะเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกต่างๆ โดยเหรียญนี้นะครับ ถ้าในบรรดาเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึก5บาทเนี่ยเหรียญนี้ จัดอยู่ใน ลำดับนะครับลำดับในแบบที่7นะครับถ้านับเรียงปีพุทธศักราชหรือปีพ.ศ.กันนะครับ เหรียญนี้จะจัดอยู่ในอันดับที่7นะครับของเหรียญ ที่ระลึก5บาท นะครับ โดยเหรียญนี้เป็นเหรียญนิกเกิลผสมนะครับทองแดงนะครับนิกเกิล 25% ทองแดงประมาณ 75% นะครับเป็นเหรียญเงิน ที่ ถ้าเราเก็บสะสมไว้ นะครับ อย่างดีก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับเหรียญเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกต่างๆนะครับ แม้จะเป็นเหรียญที่เก่าแล้วนะครับผ่านกาลเวลามาแล้วนะครับแต่ มูลค่าหรือคุณค่านะครับ ในอีก ด้านหนึ่งที่คนเขานิยมหรือสะสมคนที่ชื่นชอบสะสมเหรียญเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เหรียญเหล่านี้มีมูลค่าในเรื่องของ ความหายากความเก่านะครับความที่ เป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นมานะครับครั้งเดียวนะครับในวโรกาสหรือโอกาสต่างๆนะครับ และจะไม่มีอีกแล้วเพราะนั้น เหรียญเหล่านั้นก็จะมีคุณค่าและก็มูลค่าราคาในเรื่องการ จัดจำหน่าย อะไรพวกนี้นะครับในเรื่องการขายหรือแลกเปลี่ยน สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชื่นชอบเหรียญกษาปณ์ก็ลองนะครับกลับไปดูคลิปวิดีโอนะครับผมมีหลายคลิปมากเลยที่ระบุเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์แล้วก็ เรียกว่าภาพของเหรียญกษาปณ์ เหล่านั้นนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เป็นเรียกว่ามีความรู้ได้รู้ ประเทศไทยเรามีเหรียญกษาปณ์ มาหลายแบบแล้วนะครับทั้งเหรียญกษาปณ์ที่ลึกเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรืออยาก ที่จะสอบถามต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่มีการจัดจำหน่ายเหรียญใดๆทั้งสิ้นไม่มีการจัดจำหน่ายธนบัตรใดๆทั้งสิ้น ใครที่ต้องการสอบถามสามารถเข้าไปที่ Bank Talk นะครับ ได้เลย Facebook Bank Talk นะครับสามารถที่จะ สอบถามกันมาได้ว่า เหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบไหนหรือเหรียญอะไร สามารถสอบถามได้หรือแบงค์แบบนี้นะครับเป็นแบงค์แบบไหน แบงค์ลายเซ็นใคร อะไรประมาณนี้นะครับ